สวัสดีนะครับ เดี๋ยวพามาดูไอ้เต็นซิ่งอีกนะ โอ้วันนี้เละกว่าเดิมครับ แต่ไม่ได้เข้านะ โอ้ เสียดายเรามาไม่ทันลากแล้ว รอยลากออกมาครับ
มีแต่โคลน
โตโตโน่เลย
นะ
บูเหรอ โอ้ยังไม่เต็มเลย นึกว่าจะเต็มแล้ว ลงไปไม่ได้ครับวันนี้ฝนตกเมื่อคืน ทั้งคืนเลย ฮะ โจรมัน โจรมาเลยกันนี่ โจรมาเลย เข้าไปได้ครับวันนี้ ดินเละครับ ลากก่อนนี่เนี่ย อัพเราได้กระโดดมันเนาะ โอ้น่าจะไม่หมดหรอกวันนี้ อยู่เยอะอยู่ครับมัน เนี่ยครับ รถลงไม่ได้เลยครับวันนี้ วันก่อนยังยังลงได้ โอ้ซาเบกนี่เป็นกิโลเลยอ่ะ อันนี้แต่
ข้าวเห็น
หน่วย บัตรรับจูดชนูลเกมคุ้มเด้นี่ เลิกรถเลิกไม่คุ้ม ถ้าตันละร้อยไม่ไม่คุ้มเลยครับ ถ้ายกนะ
អញមករាប់ខ្លួនលើកเรียกไปแต่បងប្អូនចាល់ចាល់គ្នា
ถ้าตันละร้อยนี่ไม่เหลือครับ กว่าจะได้หนึ่งตันนี่เสียเวลานะ ไม่ใช่น้อยๆครับตันหนึ่ง ถึงตันละร้อยห้าสิบนี่ยกนี่ ก็ไม่คุ้มครับ
แต่ทำเองของตัวเอง
อืม
เงินจุนเงินจุนแรงเอ้ยบอลตะลวนลังลัง
มาเลยใช่ไหม
มาเลยจ้า เรียกไปเลยลาเจ้า คุยคุยตัวสินี่
ประมาณร้อยโลนะครับเที่ยวหนึ่ง ยกมา ไม่ถึงก็เกือบเกือบครับ โอ้เหลืออีก ถนนสามครับตรงนี้เจ็ดกองนะ